อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ซุบฮานัลลอฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิวะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ซุมมัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนซัยยิดินาวะนบีนาวะเมาลานาอบิลกอซิมมุสตะฟามุฮัมมัด อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะมุฮัมมัด อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิตฏอยยิบีนอัตฏอฮิรีน วะอัศฮาบิฮิลมุนตะญบีนอูซีกุมอิบาดัลลอฮ์วะนัฟซีบิตักวัลลอฮ์อิตบาบิอัมริฮิวะนะฮิ وقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى وقال تعالى أيضا قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها صدق الله العلي العظيم ครับก่อนอื่นก็ต้องขอชุกร ขอบคุณแด่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ประทานเตาฟีกให้กับบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านได้มีโอกาสมาร่วมละหมาด อีดอีดิลฟิตรนะครับซึ่งถือว่าเป็น ละหมาดที่ เป็นมุสตะฮับก็จริงแต่เป็นละหมาดที่ยิ่งใหญ่ หลังจากที่เราได้ทำอิบาดัตตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆนะ ใกล้ชิดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สารภาพผิด เตาบะห์ อินาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับเนื้อกลับตัว ทบทวนในสิ่งที่เราได้ทำผิดพลาดพลั้งไป ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเราอาจจะอยู่กับเรื่องของคนอื่นซะส่วนใหญ่ แต่เดือนรอมฎอนกะรีม อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง อยู่กับนัฟส์ของตัวเอง ง่วนอยู่กับ จิตวิญญาณของเราตรวจสอบอามัลต่างๆของเราตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ชดเชย ทำในสิ่งที่เราได้ขาดตกบกพร่องไป แล้วก็ ที่ได้ล่วงเกินบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาเพื่อนฝูงไปก็ถือว่าเราได้อาจจะชดเชยแล้วก็ขออิสติฆฟาร์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับถึงแม้ว่าอาจจะเราทำไม่หมดก็ตาม แต่สิ่งที่เราหนึ่งหวังปรารถนาดีหวังปรารถนาดีกับบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านของพวกเราก็คือเราให้อภัยกับพวกเขาทั้งหมด เราวอนขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาของพวกเราอยู่ทุกค่ำคืนว่าอัลลอฮุมะฟิรลิลมุมินีนวัลมุมินาต เพื่อในวันนั้นพวกเขาจะรอดีพวกเรา เพราะเราก็ประกาศเจตนารมณ์ว่าเราไม่ติดข้องไม่ติดต้องใจอะไรกับสิ่งที่พี่น้องของเราได้ล่วงเกินเราได้ละเมิดเราได้ทำในสิ่งที่ลับหลังเรานะ ก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงอภัยโทษ ให้กับเราท่านทั้งหลายและบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านด้วยเถิด นั่นคือสิ่งที่โอกาสที่เป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาตลอดในเดือนรอมฎอนกะรีมจนกระทั่งมาถึงในวันอีด ซึ่งถือว่าเป็นเนียมัตอันยิ่งใหญ่นะครับวันนี้ ที่เรียกว่าวันอีดเป็นวันที่ได้กลับไป สู่ฟิตเราะห์ดั้งเดิมของพวกเราอีกครั้งหนึ่งเสมือนหนึ่งเราเพิ่งได้เกิดมาจากครรภ์ของมารดา นี่คือความยิ่งใหญ่นี่คือความบริสุทธิ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกระจัดให้เราพวกเราแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยดุอาของเรามุสตะญาบ เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเอง นะครับ จะดุนยานี้หรือว่าอาคิเราะห์มุสตะญาบแน่ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในคุตบะห์ชาบานียะห์ในศุกร์สุดท้ายนั้นตอบรับอย่างแน่นอนให้เรามีความยะกีนตรงนั้นเนี่ย บางคนอาจจะได้เร็วบางคนอาจจะช้าหรือบางคนอาจจะไปรวมอยู่ในเราฮินมาฟูดเพื่อได้รับการตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ก็ได้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะ สะสมเอาไว้นะครับอย่างไรก็ตาม โอกาสนั้นมีอยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่บ่อยเลยไม่มีใครที่จะยืนยันได้ว่าเราจะได้พบกับเดือนรอมฎอนกะรีมปีหน้า อันนี้เรามาดูโอกาส ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันฟุติฮะละวะบาบุบิลค็อยริฟันยันตะฮิซูฟะอินนะฮูลายัดรีมะตายุกละกวัน เมื่อใดก็ตามประตูโอกาสที่เปิดให้กับพวกเขาและผู้ศรัทธาจงแสวงหา เพราะว่าไม่รู้เมื่อไหร่มันจะปิด แล้วก็เดือนรอมฎอนกะรีมปิดด้วยเรารู้แล้วว่านี่ปิดแล้วความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เคยหลั่งไหลให้กับเราอย่างมากมายวันนี้ปิด อันนี้เรารู้ด้วย ความเมตตาจะอาจจะไม่ไม่มากเหมือนเดือนรอมฎอนกะรีมนะและไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึงเดือนรอมฎอนกะรีมปีหน้าอีกหรือเปล่าเท่านั้นแหละ นี่แหละคือโอกาสที่มันหมดไปแล้วแต่ถ้าเราสำนึกได้ก็ทำดูนะเราถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ได้รับความเมตตาตรงนั้น เพราะฉะนั้นโอกาสนั้นมีอยู่ไม่มากท่านอมีรุลมุมินีนในอิสลามได้กล่าวว่าอัลฟุรซะตะมุรุมัรรอสซิฮาบ โอกาสนั้นมันผ่านไปรวดเร็วมากนะนี่เนาะ เหมือนกับก้อนเมฆท่านอมีรุลมุมินีนอยู่เรามองดูก้อนเมฆเรามองอยู่ตะกี้เห็นก้อนมาฮือมาเลยอีกสักพักมันเลยศีรษะเราไปแล้วจะมีใครเคยทบทวนบ้างสิ่งต่างๆเหล่านั้น ธรรมชาติที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับเราเพื่อจะอยู่กับเราเนี่ย ยิ่งอาคิรุซะมานด้วย ทุกคนเวลาเจอกันบอกว่าทำไมเร็วจังเลยเดือนรอมฎอนกะรีม ทำไมเร็วจังเราอายุสี่สิบกว่าแล้วหกสิบกว่าแล้วอุ๊ยเกษียณแล้ว อะไรต่างๆลักษณะเช่นเนี้ย แสดงว่าเหมือนเรา ไม่ได้คำนวณเวลาหรือว่ามันผ่านไปรวดเร็วเหมือนริวายัตต่างๆอย่างนั้นหรือ เพราะมีรายงานหนึ่งจากท่านอมีรุลมุมินีนได้กล่าวถึงยุคอาคิรุซะมานว่า ฟะฮีนาอิดินตะซีรุสนะตุกัชชะ จะยุคหนึ่งสมัยหนึ่งจะมา ปีหนึ่งมันผ่านไปรวดเร็วเหมือนกับเดือนวัชชารุกัลอุสบัว เดือนหนึ่งเหมือนกับสัปดาห์หนึ่งเราเคยคิดอย่างนั้นไหมว่าแป๊บเดียวหมดปีแล้วเนี่ยเพิ่งจะปีใหม่มาเข้าไปเดือนไหนละสงกรานต์จะไปกลางปีแล้ว วันอุสบัวกันเย้า สัปดาห์หนึ่งเร็วเหมือนกับแค่วันเดียวเองนะครับเปิดทำงานวันจันทร์มา มาโรงเรียนมา ทำงานอะไรเอาวันศุกร์อีกละอะไรต่างๆเราเนี่ย วันเย้ามุกัสสาวันหนึ่งเหมือนแค่ชั่วโมงเดียวพี่น้อง ถ้ามีความรู้สึกเช่นนั้นอาคิรุสมานยิ่งใกล้เข้ามาวัสตาตุลากีมา ส่วนชั่วโมงนั้นไม่มีค่าอะไรเลยมันรวดเร็วมากคือลากีมาเนี่ยชั่วโมงนี้บอกว่าเราตั้งใจว่าเออเดี๋ยวจะ ไปละหมาดที่มัสยิดดูโทรทัศน์ดูนู่นดูนี่เปิด เฟซบุ๊ก อ่ะปาไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว ดังนั้นมันไม่มีค่าเลยนะพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งตอนนี้คือต้องอยู่เขาเรียกว่าทุกลาซอ ทุกการกระพริบตาของเราทุกลมหายใจของเราต้องมีสติอัลมุรอกิบะห์นี่ที่บรรดาอุลามะของเราเตือนนักเตือนหนาย้ำแล้วย้ำอีก แต่เราก็หลงลืมนี่แหละ นี่แหละคือความอ่อนแอของพวกเราท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเดือนรอมฎอนกะรีบผ่านไปแล้วใครจะช่วยเราได้ ท่านอิหม่ามไซนุลอาบิดีนได้กล่าวอะไรกับเดือนรอมฎอนกะรีบด้วยความเศร้าโศกเสียใจว่าอัสสลามุอะลัยกะยาชาอัลลอฮิอักบัร โอ้เดือนที่ยิ่งใหญ่ไม่มีเดือนไหนแล้วที่จะยิ่งใหญ่ปานนี้ ยาอีดะเอาลียายและเป็นวันเฉลิมฉลองของบรรดาปวงมิตรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่แหละคือสติที่อิหม่ามไซนุลอาบิดีนต้องการที่ให้เราเตือนว่ามีอำลาเดือนรอมฎอนกะรีม เพื่อจะได้รู้ถึงความสำคัญว่าเราเคยได้รับยิ่งใหญ่ขนาดไหนเราเป็นแขกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอ่านกุรอานหนึ่งอายะเท่ากับหนึ่งข้อต่ำของละอ่านกุรอานในเดือนอื่นพี่น้อง จะมีช่วงเวลาใดที่ขนาดนี้ แต่เราก็ยังไม่ สามารถที่จะข้อต่ำอันกุรอานได้ ด้วยงานนู้นด้วยงานนี้เชิญที่นู้นเชิญที่นี่อะไรนี่คือสิ่งที่มันอาจจะมีด้วยในส่วนนั้นแต่มันก็เป็นข้อแก้ตัวของเราส่วน ถ้าหากว่าเราเมื่อเราแก้บัตรจริงๆเราก็จะต้องจบ นั่นแหละคือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทบทวนอยู่เสมอว่าเราได้ใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนกะรีบเนี่ยเราได้หรือเราเสียหรือได้น้อยได้มากเนี่ย เพราะในโอกาสตั้งต้นที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้สองในซูเราะห์ทั้งอาลาทั้งอัสซัมเนี่ย มันทั้งกายภาพและจิตวิญญาณของพวกเราเลยว่ากอดอัฟลามันตะซักกาหรือว่ากอดอัฟลามันซักกา ใครมั่งที่จะขจัดทรัพย์สินของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ข้าวของเราต้องออกซะกาตฟิตเราะห์ก่อน เพื่อจะได้ มาละหมาดและทำให้ทรัพย์สินของเรานั้น ได้มีความสะอาดผ่องแผ้ว หรือเราได้ขัดเกลาจิตวิญญาณของเราเดือนรอมฎอนกะดีมผ่านไปแล้วจิตใจของเราเปลี่ยนไหม เราเป็นคนเดิมหรือเปล่าหัวใจเราแข็งกระด้างไหม เราเคย ดื้อดึงเราเคยอืดกับการให้อภัยคนอื่นไหมหรือเราจะทิฐิเราเป็นคนที่ทิฐิมากขนาดนั้นเลย หรือเราจะขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อจะองค์อภัยโทษให้กับเราแต่เราไม่เคยอภัยให้กับเพื่อนของเราเลยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเราต้องตรวจสอบว่าเราจะกอดอัฟละฮะมันซะกา หรือเปล่านั่นเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คงจะเป็น แง่คิดสำหรับเราท่านทั้งหลาย เมื่อในเดือนรอมฎอนกะดีผ่านมาแล้วจนกระทั่งถึงเข้าถึงวันอีดนั้น อย่าให้เป็นในลักษณะเช่นนี้ดังที่ท่านอิหม่ามยะฟุศอดิกอะลัยฮิสสลามได้กล่าวอธิบายถึงโองการว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ฮัตตาอิซายาอะฮะดะฮุมุลเมาต์ จนกระทั่งความตายมาถึงเขา กอละร็อบบิจิอูนีลิอัลลีอะมัลซอลิฮันฟีมาตะรักตุยาอัลลอฮ์ ขอข้าพระองค์กลับคืนไปฟื้นมีชีวิตอีกสักครั้งได้ไหม เพื่อที่จะได้ทำอามันที่มันขาดตกบกพร่องไปกันละ มันไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้วเมื่อลมหายใจมันถึงคอหอยของเรา เพราะฉะนั้นโองการนี้ที่อิหม่ามยะฟรุศอดิกอะลัยฮิสสลามได้กล่าวว่าจงจำจงเตือนจงเตือนตัวของเราเองอย่าให้ถึงขนาดนั้น ว่าถึงหลุมฝังศพหรือว่ามาลาอิกุลเมาต์นั้นมาจากกระชากวิญญาณแล้วเราจะขอกลับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับฟิรอูน มันไม่มีประโยชน์แล้วน้ำจมลงไปแล้ว จมน้ำแล้วลมหายใจจะหมดแล้วตรงนั้นอย่าให้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นท่านอิหม่ามยะฟรุศอดิกอะลัยฮิสสลามต้องการที่จะกล่าวว่านั่นแหละคือสิ่งที่ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายของพวกเรานั้นอย่าอย่าให้เป็นเช่นนั้นก็ขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันนั้นยิ่งใหญ่ วันอีดนี้พระองค์ได้ได้ทรงกำหนดขึ้นมาเพื่อเผ่าที่อ่อนแอทั้งหลายที่ที่กำลังมาเพื่อที่จะรับ รางวัลอันยิ่งใหญ่ในวันอีดตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วที่พี่น้องอาจจะได้อาฮยาหรือไม่ก็ตามบางส่วนแต่ก็หวังว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับรางวัลของเราที่ได้ทำบากบั่นมาจนกระทั่งค่ำคืนแห่งไลลาตุลกอดที่ได้อาฮยากันอ่านเยาชันกบีอ่านอิสติฆฟาร์อ่านสุเราะห์อัลกอดเป็นพันๆครั้งก็เพื่อที่ได้รับรางวัลในวันอีดนี้ ดังนั้นขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตอบแทนให้กับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายแต่ท่านอิหม่ามซัยนุลอาบิดีนได้กล่าวเป็นดุอา นะครับในท้ายคุตบะห์แรกนี้ได้กล่าวว่าอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิวัจบุรมุซีบะตนาบิชารินา ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงชดเชยให้กับการสูญเสีย วันเดือนอันยิ่งใหญ่เดือนรอมฎอนกะรีมที่จากไปแล้วนี่เถิดยาอัลลอฮ์วะบาริกลานาฟีเยามิอีดีนาวะฟิตรินา ชดเชยด้วยวันอีดอันยิ่งใหญ่นี่วันอีดิลฟิตรีวะญะอัลฮุมินค็อยรินเยามินมัรอะลัยนาอัจลบีลิอัฟวิน โดยการชดเชยโดยการที่พระองค์ได้อภัยโทษให้กับเราทั้งหลาย เสมือนหนึ่งทารกที่เพิ่งคลอดจากครรภ์ของมารดาอันนี้เป็นการชดเชยที่ หวังเป็นอย่างยิ่งที่บรรดาบอดต่างๆทั้งหลายพระองค์นั้นได้หวังวามฮาฮุลิซัม พระองค์ได้ ลบบาปของพวกเราทั้งมวลวักฟิลลานามาคอฟิยามินซุดูบินาวะมาอาลันแล้วอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง ปกปิดนะครับบาปหรือความลับต่างๆที่พวกเรานั้นได้ทำผิดพลาดพลั้งไปพระองค์ก็ยังไม่ได้ประจานนะ นั่นคืออีดที่ยิ่งใหญ่นั่นคือความเมตตาที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทรงประทานให้กับ บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านเราขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับอามัลต่างๆเหล่านี้ด้วยเถิดยอมอัลเลาะห์อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนาอะฏอยนากัลเกาซัรฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัรอินนะชานิอะกะฮุวัลอับตัรศอดะกัลลอฮุลอะลียุลอะซีม أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على أئمة المسلمين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب سيد الوصيين وعلى الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين وعلى السبتين الرحمة الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وعلى علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة بن الحسن صلوات الله عليهم أجمعين اللهم وال من والاهم وعاد من عاداهم أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله สำหรับในคุตบะห์ที่สองนะครับ สิ่งที่อยากกล่าวเตือนย้ำกับบรรดาพี่น้องมุสลิมทุกท่านอยู่เสมอคือเรื่องราวของอิหม่ามุลฮุจญะห์ อิหม่ามมะฮดีอัจรัลลอฮุตะอาลาฟรุชชะรีฟซึ่งถือว่าเราอยู่ในยุคสมัยของท่านนะครับ รายงานบทหนึ่งจากท่านอิหม่ามญะฟรุสซอดิกอะลัยฮิสสลามได้กล่าว มันมาตมุนตะดิรันลิฮาซิฮิลอัมกานะกะมันกานะมันกอมีฟีกิสตอติ ใครก็ตามในยุคอาคิรุซซะมานยุคของเรานี่แหละ ยุคอย่างอิหม่ามกอยบัตไปแล้วตั้งแต่ ต้องพันสองร้อยกว่าปีมานะ ดังนั้นพี่น้องที่เกิดหลังจากยุคนั้น ถือว่าอิหม่ามมะฮดีอัจรัลลอฮุตะอาลาฟรุชชะรีฟเป็นอิหม่ามของเขา วันนี้พี่น้องทั้งหลายจะต้องรู้และสำนึกอยู่เสมอแล้วเราจะบอกอาจจะใช้ฟิกของอิหม่ามชาฟีอีมาลิกีฮัมบดีฮานาฟีอะไรก็ตามอาจจะเป็นส่วน แต่จิตสำนึกลึกๆพี่น้องต้องตอบว่าอิหม่ามมะฮดีอัจรัลลอฮุตะอาลาฟะรุชชะรีฟเป็นอิหม่ามของพวกเรา ถึงจะสอดคล้องถึงจะมีตรรกะหรือมันติกถูกต้องตามเจตนารมณ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะใครก็ตามต้องมีอิหม่าม เราจะต้องไปตอบในหลุมฝังศพเดินมันอิหม่ามก็ เราจะได้ตอบได้เลยนะวันนี้ว่าเราอิหม่ามมะฮดีเป็นอิหม่ามของพวกเราดังนั้นใครก็ตามที่รอและรู้ว่าอิหม่ามมะฮดีเป็นอิหม่ามของเรา แสดงว่าเขาก็ยอมรับวิลายะห์ของท่านอิหม่ามมะฮดีอัจญัลลอฮุตะอาลาฟุซีนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะไปสอบสวนเอง ว่าเขาเอาวิลายะห์ของท่านอิหม่ามอะลีอะลัยฮิสสลามหรือเปล่าในวันกะดีรขุมนั่นอีกเรื่องแต่วันนี้ เรามีปัญหาก็คือเราจะต้องตอบให้ได้ว่าอิหม่ามมะฮดีเป็นอิหม่ามของพวกเราเพราะทุกคนก็ยอมรับว่าอิหม่ามมะฮดี มีอยู่จริง จะมาหรือยังไม่มาก็ตามนะวันนี้เราจะต้องบอกเราอิหม่ามเป็นอิหม่ามของพวกเราเราจะต้องถามแน่เมื่อถามแน่เราก็จะต้องตอบให้ได้ว่าอิหม่ามมะฮดีเป็นอิหม่ามของเราอันนี้ถึงจะมีความถูกต้องมากกว่าใครก็ตามที่รอในลักษณะเช่นนี้เสมอหนึ่งเขาได้อยู่เคียงข้างกับท่านอิหม่ามมะฮดีในกระโจมของอิหม่ามนะ ลาบันกานะบิมันซิละตีอัฎอริบิบัยนะยะดัยรอซูลิลลาห์บิสไซฟ มันยิ่งกว่านั้นนี่เสมอหนึ่งเราได้รบเคียงข้างท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กเหรอ เราไม่เคยรู้อูฮุดเราไม่เคยรู้บาดักคอนดัตฮูเนนอะไรต่างๆที่บรรดาชัวดาหลั่งเลือดกันที่เราปรารถนาที่จะได้รบเคียงข้างท่านรอซูลเนี่ย ท่านอิหม่ามญะฟรุสซอดิกอะลัยฮิสสลามได้กล่าวไว้นะถ้าใครมีจิตสำนึกตรงนี้เท่ากับเขา ได้ร่วมรบกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นนี่คือความยิ่งใหญ่ของมุนตะซิดมุนตะดอดคืออิหม่ามที่อยู่ในการกอยบัตที่เราจะต้องรอคอยการมาของท่านอิหม่ามมะฮดีอัจรัลลอฮุตะอาลา อยากจะส่งสารถึงบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน แล้วก็กล่าวย้ำในคุตบะห์จุมอะห์มาหลายสุกแล้ว มันยุคอาคิรุซะมานแล้วไม่มีไม่มียุคนี้อีกแล้วยุคนี้อาจจะสั้นกว่ายุคก่อนๆหน้านี่เป็นยุคอาคิรุซะมานอาลามัตต่างๆนี่เขาเรียกว่าปรากฏเกือบจะครบทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเหตุการณ์วุ่นวายอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นก็ตามบรรดามุสลิมถูกกดขี่จนกระทั่งเหมือนสิ้นหวังนะว่าริวายะห์ต่างๆหลายๆบทว่าอิหม่ามใกล้จะซูฮูดเนี่ยคือยุคที่เราสิ้นหวังไม่รู้จะพึ่งใครอีกแล้ว นั่นแหละเมื่อนั้นแหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานการซูฮูดเนี่ยท่านอิหม่าม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพวกเราถึงแม้ว่าอาจจะมีข่าวดีอยู่บ้าง นะครับจากสถานการณ์ จากความสงบที่กำลังทยอยเกิดขึ้นหรือความสัมพันธ์ที่ได้เกิดขึ้นแล้วที่เชคมุญาฮิดก็กล่าวในคุตบะห์จุมอะห์ไปเมื่อวานนี้ ว่าความสัมพันธ์ที่กำลังรุดหน้าไปอย่างรวดเร็วระหว่างซาอุดีอาระเบียกับ รัฐอิสลามแห่งอิหร่านนั่นถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี สำหรับบรรดามุสลิมทั้งหลายในการที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นเอกภาพดังนั้นวาระของอิหม่ามมะฮดีไม่น่าจะมีอะไรขัดขวางหรือแอบแฝงนะ วันนี้พี่น้องทั้งหลายจะต้องรู้ว่าที่เราพูดถึงอิหม่ามเวลาเราอ่านตัลกีนให้พี่น้องของพวกเราก็จะต้องรู้เลยว่านั่นคืออิหม่ามของพวกเราที่จะต้องตอบต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอิหม่ามมะฮดีอัจรัลลอฮุตะอาลาฟุรชะรีฟนั้นคืออิหม่ามของพวกเรา ถึงจะได้ตอบว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องของมันที่บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายก็หวังว่าอย่างยิ่งว่าใครก็ตามที่รู้ถึงสิทธิของอิหม่ามมะฮดีและอาลุลเบต ริวายัตก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวงานอิสลามที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธมันชัดแจ้งยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ถึงแม้ว่าอิหม่ามจะอยู่ในกอยบัตก็ตามไม่มีใครที่จะค้านถึงอากีดะห์ในเรื่องของอิหม่ามมะฮดีดังนั้นพี่น้องรออะไร ก็คือเราต้องหันมาอยู่ภายใต้ธงวิลายัตของท่านอิหม่ามมะฮดีอัจรัลลอฮุตะอาลาฟุชรีฟเพื่อวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าถึงแล้วยาอัลลอฮ์ขอพระองค์ได้ประทานการสุฮูดโดยเร็วพลันแด่ท่านอิหม่ามมะฮดีอัจรัลลอฮุตะอาลาฟุชรีฟได้โดยยาอัลลอฮ์ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงปกป้องบรรดาอุลามามารอยะตักดีดโดยเฉพาะท่านอายะตุลลอฮ์อาลีคามานีอายะตุลลอฮ์ซิสตานีเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการมุกอวะมะกับบรรดามุสตักบิรีนไซออนิสต์ที่กำลังเกิดขึ้นด้วยยาอัลลอฮ์ แต่คิดว่าใกล้แล้วที่พี่น้องได้ขอกันท่านรอบัตได้กล่าวย้ำอยู่เสมอว่าพวกเขากลับเร่งเร็วกว่าปกติด้วยซ้ำบอกเอาไว้ท่านบอกว่ายี่สิบห้าปีนี่เพิ่งผ่านไปสิบกว่าปีเองพวกนี้ออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้อิสราเอลนี่ ประสบปัญหาอย่างมากนะครับเมื่อวานเชฟใหญ่ก็บอกไปแล้วอพยพออกไปเป็นล้านสองล้านแล้วไม่ได้น้อยเลยพี่น้อง วันนี้รัฐอิสลามไอ้วัดรัฐไอ้ไซออนิสต์รัฐเถื่อนนี่ก็คืออาจจะว่างเปล่าดังนั้นถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับบรรดามุสลิมในการที่จะค่อยๆเข้าไปทีละก้าวทีละก้าวในการพิชิตดินแดนนั้นคืนมาขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหวังว่าอย่างยิ่งว่าเราจะได้มีโอกาสไปนมาซในอันกุสกันอินชาอัลลอฮ์ ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงปกป้องบรรดามุสตัดฟีนให้มีชัยเหนือบรรดามุสตักบิรีนด้วยเถิดยาอัลลอฮ์ ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานเอกภาพ นะครับให้เกิดขึ้นกับบรรดามุสลิมทุกหมู่เหล่าด้วยเถิดยาอัลลอฮ์โดยเฉพาะกับพี่น้องชีอะห์อิสนาอะชะรียะห์ของพวกเราก็ทำไปแล้วถือว่าปีนี้เป็นปีที่เข้าบวชเข้าเดือนรอมฎอนและออกอีดพร้อมกันนับว่าเป็นเนี่ยมันเป็นความโปรดปรานนั้นยิ่งใหญ่สำหรับบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านยาอัลลอฮ์ ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานความสามัคคีในลักษณะเช่นนี้ให้มีอยู่ตลอดไปด้วยเถิดยาอัลลอฮ์ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตัวะกินาอะซาบันนารอัลลอฮุมัฆฟิรลิลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตวัลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตอัลอะฮยามินฮุมวัลอัมวาตตาบิอบัยนะนาวะบัยนะฮุมบิลค็อยรอตอินนะกะมุญีบุดดะวาตอินนะกะอะลากุลลิชัยอินกอดีรอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะมุฮัมมัด อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัด อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัดอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดลิลลาฮุสซะมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดศอดะกัลลอฮุนอะลียุลอะซีมครับก็